ปุตเตสุเปมังปิตูนังอุปัชชติ ซึ่งแปลความหมายว่าเปมังอันว่าความรัก ปุตเตสุในบุตรทั้งหลาย อุปัชชติย่อมเกิดขึ้นปิตูนังแก่บิดาทั้งหลาย เปมังเป็นปฐมาวิภัตติเพราะแปลว่าอันว่า สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพูดถึงพระพุทธองค์ได้กล่าวปัจฉิมวาจา หรือปัจฉิมโอวาทครั้งสุดท้ายก่อนปรินิพพานว่า วยธรรมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ แปลความหมายว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ของตนและประโยชน์ของคนอื่น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด พระพุทธองค์เสด็จดับขันปรินิพพานเมื่อวันอังคารขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีมะเสง ณ สาลวโนทยานของมัตละกษัตริย์เมืองกุชินาลา แคว้นมัตละ ปัจจุบันคือเมืองกุสีนคร แคว้นอุตตรประเทศอินเดีย พิธีถวายพระเพลิง พระบรมศพมีขึ้นในวันที่ 8 หลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จดับขันปรินิพพานใต้ต้นสาละ ปุตตาอัตโนอัตโนปิตเรสุคารวังกะเลยยุง แปลความหมายว่า อันว่าบุตรทั้งหลายพึงกระทำซึ่งความเคารพในบิดาทั้งหลายของตน ของตน คารวัง เป็น ทุติยาวิภัตติ เพราะแปลว่าซึ่งความเคารพ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้